คนค้นคน
ห่างๆหน่อยนักเรียนห่างๆหน่อย จะได้วางของได้
วางของได้ ขาขวาเป็นไร
แถว ขวาจัดแถว
สี่สัปดาห์หลังจากที่นักเรียน recon มารายงานตัวนะครับวันนี้ทุกคนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดหลักสูตรอบรมนักรบพิเศษ recon โดยหลังจากนี้ทุกคนต้องผ่านขั้นตอนที่เรียกว่าการฝากยศนะครับคือไม่ว่าจะมาจากหน่วยไหนหรือว่าเหล่าไหนมียศมีตำแหน่งอะไรทุกคนต้องถอดยศนะครับเพื่อเป็นนักเรียน recon ที่จะมาเริ่มใช้ชีวิตฝึกปรับตัวแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นนักรบ recon ครับ
ดาบตรีจิรวัฒน์สมัครเหตุการณ์ขออนุญาตฝากยศครับ
เรื่องขั้นตอนตัวหนึ่งก็คือรายงานตัวเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นจะมีการ เพื่อให้ทุกคนเหมือนคนระดับเดียวกันนะครับจะบอกว่าทุกคนเหมือนเป็นระดับทหารพลทหารและที่สำคัญพลทหารชั้นเลวนะครับก็คือว่าเพื่อให้เขา ลืมความเป็นนาวาตรีความเป็นเรือเอกความเป็นเรือโทร้อยโทร้อยตำรวจโท หมดคือตอนนี้เหมือนการฝากยศไว้กับหน่วยนะครับและหลังจากนั้นก็เขาจะต้องไปรายงานตัวกับที่ผบร้อยฝึกนะครับซึ่ง เขาจะเปลี่ยนคำนำหน้าของเขามาเป็นว่าเป็นนักเรียนลาดตระเวน
นักเรียนลาดตระเวนณัฐวัฒน์ อาจโชติขออนุญาตรายงานตัวครับ ครับ
การทดสอบก่อนหน้านี้กับการทดสอบในช่วงของการรับน้อง มันมีความต่างหรือมีความเหมือนกันยังไง
การทดสอบเข้ามาเรียนมันเป็นการทดสอบของ หลักสูตรว่าต้องผ่านเกณฑ์ในการทดสอบเพื่อที่จะคัดคนส่วนการรับน้องคือเราก็ต้องหาความพร้อมของนักเรียนอีกทีหนึ่ง ว่า นักเรียนคนนั้นมีสภาพพร้อมไหมที่จะเข้าไปเรียนในหลักสูตรทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ นะครับเราจะรู้ตัวเองว่าเราจะไหวไม่ไหวก็ในวันรับน้องเราเตรียมสภาพร่างกายมาพร้อมไหม จิตใจพร้อมไหม ปัญหาที่อยู่ด้านหลังเราตัด ออกไปได้ไหมนะครับ งั้นเราก็ต้องมีการรับน้อง
แถวสะบัดหน้าไปไหนนักเรียน ไอ้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในท่าจัดแถวครูที่ข้างดูแลไป
ไหวไหมไหวไหม
ร้องมาเนี่ย ร้องมาได้ไหมเมื่อคืนเนี่ย
ลุกขึ้นมาดึงลุกขึ้นมา
พอพอจัดแถวแล้วจัดแถว
พัก เดี๋ยวหลังจากนี้ ทางซ้ายและทางขวาของอาคาร มีน้ำ standby อยู่ด้านหลัง ใครจะดื่มก็ดื่ม ไม่ดื่มไม่ว่ากัน มีเวลาประมาณห้านาที มันหมดเท้า เร็ว เร็วเท้า
ไปเอาไปจิบน้ำเลย
กินน้ำก่อน
ไปเร็วพอ ไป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 
ว่าไง ฮะ
ไม่ช้า
ไม่ช้าเหรอ แล้วเอาไงต่อคราวนี้ พูดมาสั้นดิว่าจะไงต่อ
สู้ครับ
ขึ้นมาดิ
ครับลุกเลย ไป
ไป
เกิดอะไรขึ้นกับน้อง นักเรียนใหม่คนนี้พี่
เนื่องจากสภาพร่างกายในการรับน้องครับ อากาศด้วยแล้วก็สภาพร่างกายของตัวผู้เข้ารับการฝึกด้วยนะครับ ทั้งกดดันและจิตใจแล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่ครูสร้างขึ้นมานะครับถ้านักเรียนเองมันไม่สามารถที่จะ เอาชนะใจตัวเองครับก็ต้องเป็นสภาพอย่างที่เห็นแต่ถ้าเกิดนักเรียนฝืนฝืนที่จะทำฝืนที่จะสู้ผมว่าตัวอย่างก็มีข้างหน้าเห็นคนส่วนใหญ่สามารถผ่านไปได้ครับ ตอนนี้เราก็ ต้องการพัฒนาคนผลิตคนไป ใช้งาน ดังนั้นแล้วถ้าใครไม่สามารถผ่านเกมผ่านสถานีผ่านสถานการณ์ที่ครูกดดันหรือว่าสร้างขึ้นมาก็ต้องเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เราฝึกคนไปทำงานเราต้องเน้นความปลอดภัยด้วยครับไม่ใช่ต้องการมากดดันให้เขาออกไปตามเกมแต่มาตรฐานเรามีนะครับ
ก้าวยาวก้าวยาว ก้าวยาว ก้าวยาวดิ ไปแล้วพลิก ลองขึ้นดู ดู ลองขึ้น
ขวาซ้ายไป ลุกขึ้นมานั่งก่อนลุกขึ้นมานั่ง ลุกขึ้นมานั่ง นั่ง ถ้าไม่ไหวก็ยอมนักเรียน ปีหน้ามาใหม่แค่นั้นเอง เอามือจับไว้ ล็อกไว้ ไปขยับไป ไปก้าวไปทีละสองมือเนี่ยมึงจับมือเนี่ยมันจะอยู่ไหมเล่าของอ่ะ เออ เข่าเนี่ยเข่าพังอีก
เอาใจออกมาเอาใจออกมา
เอาใจแล้วใจแล้วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวลง ดูไหม
เอาไป
ดูไหม
ดูครับ
ดู
ไปไปทำเพื่อนไป ไปไปก้าวยาว หายใจไว้
ไปไปไป
ให้เวลา ยี่สิบ นาทีกาย รับประทานน้ำมาให้เรียบร้อย รอฟังเสียงนกหวีด มีใครไม่เข้าใจ มันหมดแล้ว โล เลิกแถว
ได้ครับ ได้อยู่ครับ ไม่น่าจะเป็นแบบนี้
ไม่น่าเป็นแบบนี้มันเป็นยังไง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เป็นนาวิก็ต้องจบ recon ครับ
เป็นนาวีต้องจบ recon
ใช่
แต่นี่เพิ่งเริ่มต้นนี่เห็นลิ้นห้อยแล้ว
ใช่ ใจยังสู้ใจยังสู้
ใจยังสู้
สู้ครับสู้
เอาไม่พร้อม